สวัสดีค่ะ จีดาภาเซเลสตานะคะ กลับมาพบกันกับ บี ทู บี Top Sales ค่ะ วันนี้เป็น อี พี แรกที่จะทำในรูปแบบของวิดีโอด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ YouTube ไปใน Facebook สำหรับคนที่อยากจะดูเป็น YouTube ก็เข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะคะ วันนี้หัวข้อที่จะมาคุยกันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้ว จะต้องรู้ก่อนเป็นอันดับแรกก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องของ skill แล้วก็เรื่องของ knowledge ต่างๆ เกี่ยวกับการขายเลย นั่นก็คือเรื่องของ mindset นั่นเองนะคะ ทุกคนทราบดีค่ะ คนที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้เนี่ย หลักๆเลยต่างกันตรงที่ mindset สำหรับคนที่มี mindset ที่ไม่ถูกต้องกับคนที่มี mindset ที่ถูกต้อง มันนำเขาไปในทิศทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่ทุกคนจะเรียนรู้เรื่องของ skill ในการขาย ย้อนกลับมาดู mindset ของตัวเองก่อนนิดนึงว่าเป็น mindset ที่มันถูกต้องหรือยัง ดีหรือยัง พัฒนาได้ไหม ต้องปรับปรุงตรงไหน วันนี้จะมาชวนคุยกัน สาม mindset ที่ทำให้เราเป็น top sales ได้นะคะ จริงๆแล้วเรื่อง mindset ที่จะแชร์วันนี้ก็ใช้ได้ทั่วไปด้วยใน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเซลล์ เป็นในทุกอย่างที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ มาดู mindset แรกกันนะคะ mindset แรก ถามตัวเองก่อนนิดนึงว่าเรามี passion ได้ยินบ่อยใช่ไหมคะ passion มี passion ไหม มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองทำไหม ข้อแรกเลย mindset ที่สำคัญคือเราต้องมีความหลงไหล หลงไหลอะไร หลงไหลใน product ของเรา หลงไหลในสิ่งที่เราทำ หลงไหลในบริษัทของเรา มีความเชื่อในตัวเอง แล้วก็มีความเชื่อใน product ในสิ่งที่เราทำว่ามันกำลังช่วยผู้คน ช่วยลูกค้า ช่วยบริษัทของลูกค้า ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ทำให้คนทำงานง่ายขึ้น อะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เราขายมันต้องเป็นสิ่งที่เรามี passion มีความเชื่อมั่นในตรง ใน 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 ในส่วนนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเรามีสองตัวแล้ว สองตัวนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาคือคนคนนั้นก็จะมีโอกาสที่จะทำงานหนัก มีความพยายามมุ่งมั่นในสิ่งที่เขาทำ เพราะว่าเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันส่งผลดียังไงต่อผู้คนบ้าง แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่กลัวในความล้มเหลวที่จะเข้ามา แล้วก็มีความกล้าที่จะที่จะต่อสู้หรือที่จะมุ่งมั่นทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะว่าถ้าคนที่มีความหลงไหลแล้วมีความเชื่อ มันสามารถส่งผลอะไรที่ยิ่งใหญ่กับคนคนนั้นได้มากมายทีเดียว เราก็เลยต้องมาถามตัวเองตรงนี้แหละค่ะว่า ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำขึ้นมาผู้ประกอบการเองเนี่ย หรือว่าคนที่เป็นพนักงานขายเองเนี่ย เรามีความหลงใหลในสิ่งที่เราทำมากน้อยแค่ไหน ถ้าเรารู้สึกว่า passion passion มันหมด หรือ passion มันไม่ใช่ มันก็อาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องหา passion ใหม่หรือเปล่า หรือว่าเป็นเวลาที่เราจะต้องมาถามตัวเองใหม่หรือเปล่า ปรับจูนความคิดตัวเองใหม่หรือเปล่า ให้เรากลับมามี passion แล้วก็มีความเชื่อต่อไปนั่นเองนะคะ mindset แรกสำคัญมากนะคะ ไปต่อที่ mindset ที่สองกัน mindset ที่สอง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า abundance mindset abundance จริงๆ ถ้าแปลตรงตัวแปลว่าละทิ้ง mindset เนี่ยเป็น mindset ที่ไม่ได้ให้เราละทิ้งอะไร แต่เป็น mindset ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสมบูรณ์ มีความพอเพียงกับสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่เรามี แล้ว mindset นี้มันช่วยอะไรกับการขาย คนที่มี mindset นี้เนี่ย เวลาเขาไปหาลูกค้าเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกกับลูกค้าว่าเรามีความเข้าอกเข้าใจ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะมา force sell ให้เขาต้องซื้อเราให้ได้ เราจะไม่ได้มีความรู้สึกโลภ หรือเขาจะไม่มองเห็นสิ่งที่สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องการที่จะปิดการขายให้ได้ มันจะเป็น feeling ในลักษณะว่าถ้าเราขายได้ก็ดี ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วในใจลึกๆ แน่นอนเขาอยากที่จะปิดให้ได้ เขาจะตั้งใจทำที่จะทำให้ดีที่สุด แต่ว่า mindset เนี้ยทำให้ mindset ทำให้ความคิดของเขาเบี่ยงเบนไปในลักษณะที่ว่าเขามีความเข้าอกเข้าใจลูกค้า แล้วก็มาเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกค้า เพราะฉะนั้นพอมี mindset นี้แล้วปุ๊บ เราจะกลายเป็นที่ปรึกษาทันที เราไม่ได้มาเป็นพนักงานขายอีกต่อไป เราจะมาเป็นคนที่มาช่วยเขามาให้คำปรึกษาเขามาช่วยเขามองหาปัญหามาช่วยเขาแก้ปัญหา เพราะฉะนั้น mindset นี้คือเราต้องไปในลักษณะ mindset ที่เรามีความพร้อม มีความสมบูรณ์ มีความเต็มอิ่ม เรามี เรามี เรามีความเต็มอิ่มในเรื่องของตัวเราเอง เรามีความรู้สึกว่าเราได้รับ เรา เรา เราได้รับความรักเพียงพอ เราได้รับสิ่งดีๆอย่างอื่นรอบตัวเราเพียงพอ แล้วถึงแม้ว่าดีลนั้นเนี่ย มันจะเป็นดีลที่สำคัญมากเลย แล้วก็เป็น ถึงแม้ว่าถ้าเราไม่ได้ดีลนี้เราจะไม่มีเงินจ่ายพนักงาน หรือว่าเราจะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า หรือถ้าไม่มีดีลนี้เนี่ย เราจะไม่ได้ค่าคอมเลยสักบาทเดียว แต่คน คนที่มี mindset นี้เนี่ย เขาจะไม่คิดถึงตรงนั้นเลยใน ในขณะที่เขาอยู่กับลูกค้า มันจะเป็นในลักษณะของความที่เราอยู่กับปัจจุบันด้วย แล้วสิ่งที่เรากังวลต่างๆทุกอย่างตรงนั้นเราตัดออกไป แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำที่จะช่วยเหลือคนที่อยู่ตรงหน้าเรา ช่วยเหลือลูกค้าของเราอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ mindset ที่สองจึงเป็น mindset ที่สำคัญมาก สำหรับคนที่ต้องการฝึก mindset อันนี้ ขึ้นมาเนี่ย บางคนก็บางตำราก็จะให้เราลองนั่งสมาธิ ถ้าเราเป็นชาวพุทธก็ลองนั่งสมาธิ ลองฝึกทำสมาธิให้อยู่กับปัจจุบัน เวลาไปถึงกับลูกค้ามันก็จะส่งต่อ เวลาเราก็จะรู้สึกได้ว่าเรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับลูกค้า หรือบางคนก็อาจจะอาจจะมีการทำจิตใจให้สบาย มีการฟังเพลงเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขทุกวัน แล้วก็คนที่ต้องการฝึกอันนี้บางคนก็อาจจะต้องไปทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความเพียงพอจริงๆออกมาจากใจ มีความรักเพียงพอ มีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีเงินทองที่เพียงพอที่จะใช้จ่าย แล้วก็ไม่รู้สึกโลภนั่นเองนะคะ แล้วก็ค่อยๆ build mindset นี้ขึ้นมา เวลาเราไปถึงผู้คนเนี่ย สอง mindset เนี่ยไม่ว่าจะเป็น passion เอยหรือจะเป็น abundance เอยเนี่ย มนุษย์เราไม่ต้องมีทักษะความสามารถอะไรพิเศษเนี่ย เราสามารถที่จะจับ mindset นี้ได้ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมาก เราไม่สามารถที่จะโกหกใครได้ว่าเรามี mindset สองอันนี้ถ้าเราไม่มีจริงๆนะคะ ลองดูเวลาเราเจอใครบางคนแล้วเขาดู เรารู้สึกได้ว่าคนนี้มี passion เราเรารู้สึกได้ไหมคะ มันจะมีพลังงานบางอย่างออกมาถูกไหมคะ แล้วก็คนที่รู้สึกว่ามาขายแล้วเหมือนไม่ได้มาขาย เหมือนมาช่วยเราปรึกษาเรารู้สึกเหมือนเหมือนเราไม่ได้โดนขาย เคยรู้สึกไหมคะ เพราะเพราะเขามี mindset อันนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นสอง mindset นี้เนี่ยมันเป็น mindset ที่ต้องค่อยๆพัฒนาให้ออกจากข้างในออกมา แล้วมันจะส่งต่อออกมาในลักษณะของวิธีการพูดของเรา สีหน้าของเรา โทนเสียงของเราทุกๆอย่าง มันออกมาจาก mindset ที่เรามี เพราะฉะนั้นให้เราพึงตระหนักไว้เลยว่า mindset พวกนี้เนี่ยเราจะต้องมี แล้วก็จะต้องฝึกฝนมันเรื่อยๆ จนเราทำออกมาจากใจ มันจะไม่มีการปรุงแต่ง มันจะเป็นในลักษณะเข้าใจจากข้างในนั่นเองนะคะ mindset นี้ สอง mindset นี้สำคัญ มาถึง mindset ที่สาม mindset ที่สามนี่จริงๆสำคัญที่สุดเลยอีกอันนึงจริงๆสำคัญหมดเลย แต่ว่า mindset นี้เนี่ยเป็น mindset ที่เราสามารถที่จะค่อยๆฝึกฝนได้ mindset นั้นก็คือเรียกที่ว่า growth mindset หลายๆคนคงเคยได้ยินแล้วแหละ growth mindset เนี่ยเราคือได้ยินบ่อยมาก มันเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ยิน growth mindset นี่จะเป็น mindset ที่มีคำพูดคำหนึ่งติดหัวเสมอเลย ก็คือถ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เราได้เรียนรู้จากมัน คนที่มี growth mindset มากๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวความล้มเหลว แล้วก็ไม่กลัวความผิดผิดพลาดด้วย แล้วก็ไม่โทษตัวเอง แต่ว่าเอาความล้มเหลวและความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียนในการที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ที่เอามาเป็น mindset ที่สาม เพราะว่าจริงๆ คนที่เป็นพนักงานขายหรือผู้ประกอบการที่ต้องขายของของเขาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่ลูกค้าจะ say yes ตลอดถูกไหมคะ เราขายร้อยครั้งลูกค้าอาจจะตกลงเราแค่สิบครั้ง แล้วคนที่ไม่มี growth mindset เป็นยังไงคะ อาจจะขายไปแค่สิบครั้ง โดนปฏิเสธไปสักห้าก็ร้องไห้กลับบ้านแล้ว ไม่เอาแล้ว เราไม่เก่งแล้ว เราไม่ได้ เรา เราน่าจะไม่ใช่งานที่เหมาะกับเรา คนที่มี growth mindset นี่เขาก็จะไม่ได้คิดแบบนั้น ถ้าเขาเลือกแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำ อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นการทำให้เขาเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี mindset ที่สามฝังแน่นอยู่เลย แล้วก็พูดติด พูดติดปาก พูดติดหัวเราไว้เลยว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีเราเรียนรู้ไปกับมันได้ เพราะฉะนั้นคนที่มี growth mindset ไม่กลัวที่จะผิดพลาด แล้วก็ไม่ว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเนี่ย เขาจะเชื่อว่าเขาทำได้ อีกอย่างหนึ่งของ growth mindset คือเขาจะมีอยู่ เขาจะมีอยู่สองอย่างที่เขาที่เขาจะคิดเสมอ นั่นก็คือสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำได้มีอะไรบ้าง ก็คือเขาทำได้สองอย่าง อย่างแรกคือตัวการกระทำของเขาเองที่เขาควบคุมได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือทัศนทัศนคติของเขา วิธีคิดของเขา สองอย่างนี้เขาควบคุมได้ แล้วอย่างอื่น เหตุผลอื่น เขาจะไม่คิดถึงมันเลย เขาจะไม่มีการโทษว่าบริษัทไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดี หัวหน้าไม่ดี ผู้ร่วมงานไม่ดี คือเขาจะไม่โฟกัสตรงนั้น โฟกัสอยู่แค่สองอย่างค่ะ คนที่มี growth mindset ก็คือว่าเขาทำอะไรได้บ้างที่จะที่จะทำได้ แล้วก็สองคือเขาคิด เขาสามารถที่จะมีทัศนคติหรือว่ามีมีความคิดยังไงกับเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นได้บ้าง เพราะสองอย่างนี้เราควบคุมได้ให้มันเป็นในทางที่บวก เพราะฉะนั้น mindset ที่สาม growth mindset เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็ทั้งหมดมีสาม mindset ด้วยกัน ฝากทุกคนลองเอาไปศึกษาเพิ่มเติม หรือเอาลองไปคิดคิดเพิ่มเติมดูว่าทั้งสาม mindset เนี่ยเรามี mindset ไหนบ้างที่เราเรายังทำได้ไม่ดี แล้วก็ค่อยๆค่อยๆหาวิธีที่เราจะ build ทั้งสาม mindset นี้ขึ้นมาให้ได้ แล้วก็รับรองได้เลยว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรในชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จ และไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะ เราจะมีความสุขด้วย ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ สาม mindset นี้ passion abundance mindset และ growth mindset ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขาย แล้วก็มี mindset ที่ดีขึ้นในทุกๆวัน หลังจากนี้ก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปเรียน skill ต่างๆกัน ก็ happy selling นะคะ พบกัน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ